ครั้งกับกล่องดำ Cyber The Series นะครับผม คลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปภาคต่อจากคลิปที่สอนการใช้งานคำสั่งเบื้องต้นของคำสั่ง ifconfig นะครับ โดยคลิปนี้เนี่ยผมจะสอนวิธีการเปลี่ยน MAC Address นะครับผมด้วยคำสั่ง ifconfig นะครับสำหรับเหตุผลอะไรที่ทำให้เราต้องเปลี่ยน MAC Address นะครับผมแนะนำเนี่ยให้ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านะครับผมที่ผมแนะนำการเปลี่ยน IP address ด้วยคำสั่ง ifconfig นะครับ งั้นเรามาดูกันเลยนะครับผมว่าการเปลี่ยน MAC address เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผม อันดับแรกเนี่ยก็เปิด Terminal ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะดึงข้อมูลของ Network Interface ของผมขึ้นมานะครับผมเพื่อดู MAC address เดิมของเรานะครับ เราก็จะพิมพ์คำสั่ง ifconfig นะครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็น MAC address เดิมของเรานะครับเนี่ยครับ MAC address เดิมของเราเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราก็จะ shut down network interface นะครับผมโดยพิมพ์คำสั่ง ifconfig นะครับ แล้วตามด้วย ethernet 0 นะครับ แล้วก็ตามด้วย down นะครับ แล้วกด enter นะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการเปลี่ยน MAC address นะครับผม โดยเราจะพิมพ์คำสั่ง ifconfig นะครับ แล้วตามด้วย ethernet 0 นะครับ 0 แล้วตามด้วย hardware นะครับ แล้วตามด้วย ether นะครับ แล้วก็ตามด้วย MAC address ที่เราต้องการนะครับ อันนี้ผมก็จะใส่ไป 00 11 22 33 44 77 หลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะกด enter นะครับ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราก็จะเรียก Network Interface ให้กลับมาทำงานใหม่อีกรอบนะครับ โดยจะพิมพ์คำสั่ง ifconfig นะครับ แล้วตามด้วย ethernet 0 นะครับผม แล้วก็ตามด้วย up นะครับ แล้วกด enter นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเรียกดูข้อมูลของ Network Interface อีกครั้งนะครับผมว่าเพื่อเช็คว่า MAC address เนี่ยเปลี่ยนไปตามที่เราต้องการหรือไม่นะครับ เราก็จะพิมพ์คำสั่ง ifconfig นะครับ แล้วกด enter นะครับ โอเคครับ เรามาดูกันนะครับผม โอเคครับผม อันนี้ก็จะเป็น MAC address ใหม่ของเรานะครับผม ของเดิมเนี่ยก็คือ 001122334466 นะครับ อันนี้ก็จะเป็น MAC address ใหม่ของเรานะครับผม 001122334477 นะครับผม โดยเราจะใช้คำสั่งบรรทัดนี้นะครับผม เป็นการเปลี่ยน MAC address นะครับสำหรับใครเนี่ยที่ยังไม่รู้ว่าคำสั่ง ifconfig เนี่ยคืออะไรเนี่ย ผมแนะนำให้ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านะครับผม การใช้งานคำสั่ง if เบื้องต้นนะครับผมสรุปนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นการสาธิตวิธีการเปลี่ยน MAC Address นะครับผมด้วยคำสั่ง ifconfig นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยชอบใจคอนเทนต์ของกล่องดำ Cyber The Series เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ